แทนแทน วันนี้พาเที่ยวชมหาดสุรินทร์นะครับ จังหวัดภูเก็ต อยู่ในเขตตำบลเชิงทะเล หาคนเล่นน้ำด้วยไม่มี ทำไงดีเนาะไปคนเดียวเลย หาดสุรินทร์นะครับ เป็นหาดที่อยู่ใกล้กับภูเขา น้ำตรงนี้ก็จะลึกหน่อย มีชายหาดยาวประมาณ 1 กิโลเมตร คลื่นแรงมากนะครับ นิยมท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะชาวต่างชาติ มาที่นี่กันเยอะนะครับ เห็นที่ผมไปเล่นเนี่ยนะครับ ขนาดไปไม่ลึกนะครับ แต่ว่า น้ำทะเลเนี่ยถือว่ามันชันมากอันตรายนะครับสำหรับเด็กๆ ใครที่จะไปเล่นต้องระมัดระวังให้ดี แต่สนุกครับน้ำใสมากนะครับ น้ำใสมากทิวทัศน์ สวยงามจริงๆ เร็วๆนี้นะครับ หาดสุรินทร์ก็จะมีระเบียงกระจกนะครับ ที่ทาง ภูเก็ตนะครับเขาจัดทำเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้กับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม หาดสุรินทร์เป็นระเบียงกระจกบนยอดเขานะครับ ก็เหมือนกับ เราเดินเหมือนกับสกายวอล์กนี่แหละ ก็จะเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่ง ซึ่งจะเปิดปลายปีนี้นะครับ เสียดายผมไม่ได้พาเพื่อนๆไปชมนะครับ สนุกกับการเล่นน้ำ มองหาสาวฝรั่งก็ไม่เจอนะครับ เจอแต่คนข้างๆที่ไปด้วย แต่ไม่ยอม ลงเล่นน้ำเนี่ยทำไงดีเนาะ เอาหมวกหล่น ใส่แว่นตาไป แว่นตาหายเลย ไม่รู้ตัวด้วย เล่นจน แว่นตาหายไม่รู้ตัว เพราะว่าคลื่นแรงมากนะครับ เอาดูระดับป้อม โอ้โห สนุกครับสนุก ก็นำภาพบรรยากาศมาให้ พี่น้องเราได้ชมนะครับ เพื่อนๆเราได้ชม ถ้ามีโอกาสได้แวะ เที่ยวจังหวัดภูเก็ต ไปดูหาดสวยๆนะครับ หาดสุรินทร์ก็เป็นอีกที่หนึ่ง ที่อยากให้ทุกท่านได้ไปเยี่ยมไปชม ของจังหวัดภูเก็ตนะครับทริปที่เรามานะครับ ก็เป็นทริปที่ เราสมัครงานวิ่งลากูน่าภูเก็ตมาราธอนวันที่ 8 ที่ 9 มิถุนายน 2567 เป็นโอกาสอันดีที่ เราก็ได้เดินทางมาท่องเที่ยวกันด้วย มารู้จักเมืองภูเก็ตให้มากขึ้น มาใช้ชีวิตมาหาประสบการณ์กับการเดินทางนะครับ อายุ 50 ขึ้นแล้ววัยของเรานะครับ ก็มาหาความสุขกันกับครอบครัวเล็กๆครับ มาเที่ยวหาดสุรินทร์นะครับห่างจากตัวเมืองประมาณ 24 กิโลเมตร ก็ทางสะดวกดีนะครับมาได้ สะดวกสบายครับเส้นทาง ของจังหวัดภูเก็ตก็มีการเชื่อมต่อ การเดินทางไปได้หลายจุด แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องของรถติดในเมืองครับ มาเที่ยวหาดสุรินทร์แล้วสามารถที่จะเชื่อมต่อไปยัง หาดป่าตองได้นะครับเส้นทางนี้จะเชื่อมต่อกันอยู่ใกล้กันครับไม่กี่กิโลเอง หาดสุรินทร์สวยจริงๆเลย บรรยากาศบนหาดนะครับ น้ำทะเลสวยมากเลยสีเขียวทะเลอันดามัน คลื่นแรงนะครับนี่ คลื่นใหญ่ ก็มีความแตกต่างจากทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับ ทะเลอันดามัน ได้มาสัมผัสทะเลแล้วประเทศไทยมี2ทะเล2อ่าว อันดามันกับอ่าวไทยนะครับ ว้าว มีแต่ฝรั่ง ถ้ามีฝรั่งสวยๆจะถ่ายไปให้ดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี เดี๋ยวชมคลิปต่อไปครับ